Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะมาแกงกะทิผักรวมนะคะ แกงกะทิผักรวมไก่หอมๆร้อนๆเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆของเราเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะอ่า เหมือนเดิมค่ะ ตั้งกะทิให้ฮ้อนนะคะเนาะเดี๋ยวเรารอกะทิร้อนแล้วเรามาใส่พริกแกงกันเนาะค่ะ นี่ค่ะพริกแกงที่เราคั่วเตรียมไว้นะคะ เราคั่วกับน้ำมันธรรมดาเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆหลายคนถามว่าพริกแกงแอนเอามาจากไหนพริกแกงของเราซื้อจากร้านส่งที่เป็นร้านของคนไทยเนาะค่ะเนาะพริกแกงแอนซื้อพริกแกงสำเร็จแล้วก็มาคั่วไว้เพื่อความสะดวกสบายทำไมต้องคั่วไว้สาวอุดรทำไมไม่ใส่เลย ไม่คั่วตอนนั้นมันช้านะคะถ้าเราไปคั่วตอนที่เราประกอบอาหารหนึ่งนาทีหรือหนึ่งวินาทีก็มีคุณค่าสำหรับ ธุรกิจร้านอาหารอย่างเรานะคะเฮาสิแบบว่าสามารถ เขาเอิ่นอีหยังล่ะ เก็บเวลาน่ะไหมคะเขาเรียกอะไรอ่ะ สัตถนอมเวลาเหรอ <laughs> ให้มันใส่เวลาให้มันมีค่าจริงๆหานาทีหาวินาทียังสิไหมคะแอนก็พูดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มารอให้กะทิเราร้อนนะคะแล้วเราเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาตั้งหม้อต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ของแอนก็จะเตรียมไว้ก็คือไก่เราจะทอดไก่ทอดนางเอกแล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝั่งทอดเหมือนเดิมค่ะ เราจะเอามาเอาฝั่งอาหารก่อนนะคะ ในสไตล์การทำอาหาร แต่ละที่แต่ละหม่องทำไม่เหมือนกันเนาะค่ะเพื่อนๆคะ ไม่ต้องว่าทำไมตรงนู้นทำแบบนั้นทำไมตรงนี้ทำแบบนี้ไม่ค่ะไม่ค่ะ อาหารไทย อาหารไทยที่บ้านเรามันอยู่ที่นี่ค่ะ เข้าแล้วเอาแบบตามตามสบายเลยใครชอบสไตล์ไหนใครชอบแบบไหนยังเสียไหมค่ะ ไม่มีบ่มีขีดจำกัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ไข่ไก่สามฟองนะคะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นเหลืองนี่ แอนก็ใช้เป็นเส้นแห้งนะคะ เส้นแห้งแล้วเอามาแช่น้ำนะคะเพื่อนๆ มันจะประหยัดลงไปค่ะ ต้นทุนเขาจะได้ต่ำลงนะ จากนั้นเราก็ปรุงรสเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปรส หม้อของเราเดือดได้นะคะ แอนจะใส่พริกแกงแดงที่แอนว่าไว้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่ทำค่อยเผ็ดมากมายนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อาหารสีสวยนะคะ ก็เหมือนหน้าตาของเรานั่นแหละค่ะ ทาเข้าไส้ลิปสติกไส้แป้งเข้าไปนิดหน่อยก็ทำให้หน้ามองหน้าดู จะปล่อยให้เป็น หน้าหยิกเป็นตูดหมึกอย่างนี้ ตูดเป็ดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ มันก็เหมือนกับ เหมือนกับไม่ชวนมองนะคะ หน้าตาอาหารของเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสีสวย มันก็เฮ็ดให้เฮาหน้าซิมแม่นบ่ค่ะ แต่ แต่ถ้าอร่อย แต่ถ้าสีไม่สวย มันก็ไม่ชวนให้เราน่า น่าชิมนะแม่ อืม ต้องอร่อยบวกสีสวยด้วยนะคะเนาะ อร่อยสวยงามมันมาคู่กันค่ะ กะหล่ำฝอยนะคะ กะหล่ำฝอยนี่ก็หั่นมือนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงเห็นการหั่นผักต่างๆนานาแล้วทำยังไงให้ผักกรอบแล้วใช่ไหม ผักของเรานี่ เราก็ต้องใส่ใจน้ำด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าหั่นๆแล้วก็เอาเลยนะคะ เรามีกลวิธีทำให้ผักกรอบนุ่ม กรอบอร่อยด้วยค่ะ กรอบเราก็สินุ่มเต ทำให้กรอบ แล้วก็ ทำอาหารอร่อยด้วยนะคะเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ลงไปนิดนึงนะคะ หน่อไม้ล้างน้ำเย็น ทำความสะอาด แล้วก็แช่ด้วยน้ำเย็นต่อนะคะ แค่นี้เขาก็สิได้หน่อไม้ ที่ไม่เหม็นแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาคนหม้อสักนิดนึงสิ เราจะหม้อนี้ไปเทนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่กะหล่ำลงไปค่ะ ใส่อย่างละนิดก่อนนะคะ กะหล่ำลงไปนิดนึง แครอทหั่นลงไปนิดนึง ปิดไฟนิดนึง <laughs> บวบหวานนิดนึง ขอชิมนิดนึง มา มาต่อหม้อนี้นะคะ อ้าวเพื่อนๆแก๊สหมด เฮ้ย ได้ไหมเราดูสิ แต่อ่อนมากเลย โรยลามากเลยเดี๋ยวจะออกไปเปลี่ยนแก๊สสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขอเติมกะทิหม้อนี้สักนิดนึงค่ะ กระเทียมใส่ลงไปนะคะ เนื้อค่ะ เอ้ย <laughs> พริกค่ะ <laughs> ว่าจะบอกว่าวันนี้แอนจะทำกะเพราเนื้อเนื้อค่ะวาซัน <laughs> ใส่เนื้อลงไปผัดเลยนะคะ กระเด็นมากมายค่ะ เพื่อนๆหลายคนว่าสาวอุดรใส่ปอกมือถุงมือน่ะมันกันน้ำมันกระเด็นได้นะแอนว่าถนัดนั่นไหมค่ะ แอนไม่ถนัดด้วยไหมก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ อันนี้สุกแล้วเดือดแล้วได้แล้วนะคะ เราจะมาใส่นางบล็อกโคลี่กันนะคะ แสนสวยนางเอกของเราค่ะ แล้ว พีคสุดคือโหระพานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ้ย พอใส่ใบผักสีเขียวคนนิดนึงให้ผักยุบตัวนะคะ ชิมค่ะ ชิมแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ซิมอีกเพื่อความอร่อยเรียบร้อยค่ะ ไปดูหน้าตานะคะ มองเห็นไหม รับรองเลยค่ะ confirm ความอร่อยนะคะ ส่วนเบอร์นี้นะ เหมือนเดิมค่ะ เหยาะหน่อไม้ลงไปนิดนึงนะ แล้วก็ หอมนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ อร่อยนัวด้วยน้ำมันหอยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ อร่อยนัวครัวสาวอุดรนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันหอยค่ะ ส่วนหม้อนี้แอนก็จะเอาไปเทนะคะ แล้วเรามาตามด้วยพริกหวานนะคะ หวานแสนอร่อยค่ะ แอนรู้สึกว่าน้ำน้อยแอนจะเหยาะน้ำไปนิดนึงนะคะ น้ำซุปของเราค่ะ จุ๊บ กะเพราจะขาดกะเพราไปก็ไม่เข้าโอเคเท่าไหร่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ กะเพราสวยมากค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ กะเพราไทยแพงมากค่ะ <laughs> เราไม่ได้กะเพราป้ายแดงนะคะ เขาได้กะเพราราคาเต็มค่ะ อื้อหือไปเวอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ อยากให้เบิ้งค่ะมื้อเจ้าค่ะ แซ่บสุดๆค่ะ ขอปิดไฟสักนิดนึงก่อนเอาหม้อไปเทนะคะ ส่วนปะเปี๊ยะของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ การทำงานของเฮาก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ กับครัวน้อยๆหอยสังของเราค่ะเพื่อนๆคะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ